มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจัดเตรียมส่งมอบเซตนี้ ซึ่งลูกค้าท่านได้สั่งครบเซตเลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนส่งมอบเราจะมารีวิวทำความรู้จักของบล็อกพระในศิลปะทิเบตในแต่ละบล็อกว่ามีพระนามไหนบ้าง แล้วก็ขนาดไซส์เท่าไหร่บ้าง เรามาเริ่มต้นจากนี่ค่ะน้องเล็กนี้เป็น บล็อกในขนาดไซส์ที่เรียกว่าเราเพิ่งสั่งเข้ามาขนาดที่สามเซนติเมตรเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ก็ เป็นรูปเคารพของพระอวโลกิเกศวรปางพันมือ หรือว่าพระแม่กวนอิมปางพันมือนะคะ นี่ เอาใจหลายๆท่านที่มีความสนใจที่อยากได้ในขนาดไซส์ที่เล็กลงนะคะ เพื่อที่จะสามารถนำไปมอบนำไปแจกหรือว่านำมา ขึ้นบล็อกแล้วก็นำมามอบมาใส่ได้นะคะ นี่ก็โอเคมินิมอลแบบขนาดเล็กมาตรฐานทั่วไปนะคะ โอเค นี่ก็จะเป็นชิ้นงานทองเหลือง ซึ่งเรามีเรามีสอง สองรูปทรงนะคะ อีกรูปทรงหนึ่งก็คือนี่ นะคะ รูปทรงนี้ก็คือเป็นรูปทรงเหลี่ยม อันนี้จะเล็กลงมานิดนึงนะคะ นี่ มันเป็นเสมานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นรูปทรงแบบทรงเหลี่ยม ความสูงของเขาอยู่ที่ สองจุดเจ็ด คูณด้วย สองจุดสี่ ก็โอเคนะคะ มินิมอลเลย ขนาดกำลังดีเลยนะคะ ในการนำมามอบนำมา นำมาใส่นะคะ ก็นี่คือพระอวโลกิเกศวร ถ้าเป็นทิเบตจะเรียกว่าเซเลสิกนะคะ ก็เรียกว่าเป็นพระโพธิสัตว์ที่ได้รับความนิยมเป็นสากลเลยนะคะ ของทางวัชรยานเลยนะคะ โอเค ถัดมาอันนี้ก็เป็นองค์รูปเคารพขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในรูปแบบต่างๆนะคะ ก็เริ่มต้นจากนี่เลยพระนามเอาของ นี่เลยแล้วกันนะคะ จะมีความคล้ายกันอ่ะ นี่ นี่เป็นพระศากยมุนีพุทธเจ้านะคะ ก็คือเป็นพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเรานี้นะคะ ก็ ทั้งสามองค์ทั้งสามบล็อกนี้ก็เป็นพระพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์เลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นมาจากองค์นี้ก่อนนะคะ ก็เป็นงานทองเหลืองความสูงของเขาอยู่ที่เจ็ด นะคะบล็อกขึ้นออกมาแล้วเป็นเจ็ดเซนติเมตรนะคะ นี่ และถัดมานี่ก็เป็น พระพุทธเจ้าหมอหรือว่าพระไภสัชยคุรุนะคะ เราจะสังเกตเห็นมี หมอยาหม้อยานะคะ นี่เป็นสมุนไพรหม้อยา สมุนไพร โอเค นะคะ นี่ และตรงกลางก็คือพระอมิตภะพุทธเจ้านะคะ นี่ค่ะ พระพระพุทธเจ้าที่ว่าด้วยเรื่องของอายุยืนยาวนะคะ นี่ สูงโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่อาจจะ เอ่อ ประมาณ เจ็ด เซน อันนี้อาจจะเล็กลงมานิดนึงนะคะ โอเค อ่า นี่ก็เป็น พระไภสัชยคุรุ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลย นี่ก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์นิดนึงนะคะ เพราะว่าลูกค้าโดยมากแล้ว ถ้าลูกค้าจะมาสั่ง เอ่อ สิน สินค้านะคะ จากทางเราโดยมากจะผ่านทาง เอ่อ แอป แอปน้ำเงิน แอปน้ำเงินใช่ไหมคะ อ่า ก็คือ แอปน้ำเงินมากกว่า แต่ถ้าเกิดจะมาแอปดำ นะคะ อุ๊ย งงเนอะ เรื่อง เรื่องแอปเนี่ยงงมาก ก็ น้อยมาก แต่อันเนี้ยลูกค้าตรงมาจากที่แอป แอปดำเลยนะคะ ก็โอเคมากๆเลย ก็ขอบคุณนะคะที่ให้ความไว้วางใจนะคะ สั่ง สั่งของจากเราผ่านแอปดำ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้สื่อสารอะไรมากนอกจากการลงคลิป นะคะ ลงคลิปจากทางของแอปฟ้า อ่า แอปฟ้า แอปน้ำเงิน อันเดียวกันเนาะ โอเค ก็เซตนี้ก็จะเป็นอะไรที่เดี๋ยวเราก็ส่งตรงมอบไปให้กับลูกค้าพร้อมกับของขวัญนะคะ ของขวัญแทนคำขอบคุณที่จะมอบไปนะคะ นี่เลย เดี๋ยวจะเซตนี้มอบของขวัญไปให้นะคะ ก็ เวลคัมสำหรับลูกค้าที่เข้ามานะคะ นี่ ของขวัญที่มอบไปให้ในลูกค้าแต่ละรอบนะคะ อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับ ผู้ถือ ผู้หยิบ ผู้มอบ จังหวะและโอกาส แล้วก็ ฟีลลิ่ง ต่างๆนะคะ ก็ที่จะมอบไปให้ โอเค นี่ น่ารักเชียวนะคะ อันนี้ เป็นแบบอัญมณีคริสตัลนะคะ มี มีชิ้นใหญ่ด้วยนะ อืม นี่เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ท่านใดที่สนใจอย่างไรก็ เอ่อ ทักมาได้ แจ้งมาได้นะคะ บอกราคา เซตนี้นะคะ ชิ้นละนะคะ บล็อกละ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเกิดซื้อครบ สาม บล็อก เราจะให้ราคาพิเศษเลยนะคะ ก็อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท จากปกติ แปดพัน แปดพัน บาบาบา เก้าร้อย ประมาณนั้น แล้วก็อันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อันนี้ยังมีเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเราก็จะสั่งมาเผื่อ อันนี้ก็ยังค่อยๆหมดลงไปแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าสนใจอย่างไรก็สั่งมาได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับทุกๆความสนใจที่เข้ามาชมติดตามคลิปนะคะ ก็ฝากเข้ามากดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอสินค้าในรูปแบบต่างๆ แล้วก็นำมาแบ่งปันเล่าเรื่องราวกันให้ ให้หลายท่านได้ ได้ ได้ ได้แชร์ข้อมูลให้หลายท่านได้ ได้ฟังได้เห็นในสินค้าในรูปแบบที่มีความหลากหลายนะคะ ในกลิ่นอายแบบของทางมหายานวัชรยาน แล้วก็ศรีลังกาเนปาลนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ